สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี น่ารักทั้งบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่ให้มาอยู่ด้วยกันนะครับที่ให้มา ติดตามคลิปนี้ที่ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายอยู่ดีนะครับที่ให้มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศดูสวนยางนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่พี่น้องทางปลาย เอฟ ซี พี่น้องทางบ้านน่ารัก ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่ให้มาอยู่ด้วยกันนะครับผมที่ให้มาติดตามคลิปนี้ที่ให้มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายหรือดีนะครับที่ให้มาติดตามคลิปนี้นะครับประกาศ อยู่และอยู่สวนนะครับผม อยู่สวนยางพารานะครับผมพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ในลาบทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่ให้มาติดตามคลิปนี้กันนะครับที่ให้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายหรือดีนะครับที่ให้มาติดตามคลิปนี้นะครับบรรยากาศนะครับผม อยู่และอยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผม เกิดอยู่สวนยางนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่ให้มาอยู่ด้วยกันนะครับที่อยู่ช่องโจ้ซ้ายหรือนะครับผมที่ให้มาติดตาม คลิปนี้กันด้วยครับผมช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายหรือนะครับ ยางก็สวยงามเลยครับผมนี่ยางเราแซมใหม่นะครับผม เอฟ ซี นี่ ยังรอดนะครับผมนี่นะครับผม รอดอยู่นะครับผมยางเราแซมใหม่นะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ซ่อนโจ้ซ้ายเลยนะครับ นี่นะครับผม พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผมที่อยู่ซ่อง โจ้ซ้ายเลยนะครับสวนยางก็ใหญ่แล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้อง น้อง เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้เข้ามากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายอยู่ด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ครับ การก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผมการ ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูยางเราแซมนะครับผมว่าจะรอดไหมครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้อง สีทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับผมรอดอยู่นะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ สีพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็ยังรอดอยู่นะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ น้อง เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ที่เข้ามา กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายอยู่ด้วยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ นี่นะครับผมยางเราแซมนะครับผม ใหญ่แล้วนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารัก ใหญ่แล้วนะครับผม รอดอยู่นะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับซอนโจ้ซ้ายลุยนะครับการ สวนยางนะครับผม สวนยางพารานะครับผมพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ที่เข้ามากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายลุยด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับ ใครสีดูยางนะครับผม ยางเราแซมนะครับ ตัวนี้ เงาหายนะครับผม หายแล้วครับผม พวกกินนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะพัก สีน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมทางบ้านพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้อง ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันที่เข้ามา ติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายเลยด้วยนะครับที่เข้ามา ติดตามคลิปนี้นะครับการอยู่ไร่อยู่สวนนะครับถ่ายคลิปนะครับเก็บบรรยากาศคลิปเล่าค่ำนะครับ ก็จะค่ำเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง สีทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับท่านที่เข้ามาติดตาม คลิปนี้กันด้วยครับช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผมที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ครับผมไปกันอยู่สวนยางนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผมที่เข้ามาติดตาม คลิปนี้กันด้วยนะครับผม อยู่กับซ่อนโจ้สายลุยนะครับผมคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่กับซ่อนโจ้สายลุยนะครับผมที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่เข้ามากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผมที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ครับ เดี๋ยวใกล้จะ on แล้วนะครับใกล้จะค่ำแล้วนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องป้องป่ายน่ารักทุกท่าน ทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผมที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายลุยด้วยครับผม กาก็อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผมอยู่สวนยางนะครับผม ขึ้นมากรีดยางนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องทั้งบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ที่เข้ามากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายเลยนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับผม ก็อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องป้องป่ายทั้งน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมคิดถึงพี่ส้มจี้คิดถึงพี่ดอกทานตะวันนะครับผมคิดถึง เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ที่เข้ามากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายลุยด้วยนะครับผมที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันที่เข้ามาอยู่กับช่องโจ้ซ้ายลุยนะครับ ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับอยู่สวนยางนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น่ารักทุกท่าน ทุกคนด้วยนะครับผมที่ให้มาอยู่ด้วยกันนะครับผมที่ให้มาติดตามคลิปนี้ที่ให้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับผมเก็บบรรยากาศคลิปแล้วกันนะครับผมอยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผม สวนยางกับสวนใหญ่สวน สวนเล็กสวนน้อยนะครับผมสวยงามนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้อง ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่มา ติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับประกาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับอยู่ สวนยางนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตาม คลิปนี้กันด้วยนะครับช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตาม คลิปนี้ที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับบรรยากาศอยู่ อยู่ในอยู่สวนนะครับผม สวนยางนะครับ เดี๋ยวจะเอาผ้ามาตัดกอไผ่ตัวนั้นนะครับผมเนื้อ เนื้อออกมาเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาตัดนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารัก ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายเลยด้วยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับเป็นการรับค่ำนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันที่เข้ามาติดตาม คลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายเลยด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจซ้ายด้วยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจซ้ายด้วยนะครับผมขอบคุณครับจุบุจุบุ ขอบคุณครับ